ก็สวัสดีตอน เช้าๆก็แล้วกันนะครับนะ ก็อยู่กับผมช่อง YouTube คิงดั้มซิ่งนะครับ ก็เก็บงานครับเก็บงานเหลือแต่งานแมคโคร ตอนนี้แมคโครน้ำมันหมดอยู่กำลังรอน้ำมัน รถไถก็กำลังทำอยู่ตรงนี้ก็ก็คือจะทำบ้านนะครับตรงนี้ สร้างบ้าน เป็นวงกลมนะครับเป็นวงกลม สร้างบ้าน จะทำเป็นเอ่อประมาณห้าหลัง นู่นหลังหนึ่ง นี่หลังหนึ่ง แล้วก็อีกหลังหนึ่ง ก็อยู่นู่นอีกสองหลัง ก็สวัสดีกันตอนเช้าๆก็แล้วกันนะครับนะบรรยากาศริมเขื่อน ไอ้ฝั่งโน้นก็จะเป็น เขื่อนสิรินธรนะครับ ฝั่งตรงข้าม มองไม่ค่อยจะเห็นหรอก ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็เมื่อวานก็วิ่งดินกันวิ่งดินกัน เสร็จ ตอนค่ำๆนั่นแหละครับเลยไม่มีเวลาจะถ่าย ก็วันนี้ก็จะรอรถไถ มันมีงานรถไถกับงานแมคโครครับ ก็ต้องผมก็ต้องเอารถไถกลับบ้านด้วย นี่ก็เป็นบ้านของพี่จ่านะครับพี่จ่า พี่จ่าก็เป็นพี่จ่าก็เป็นทหารครับ ก็บ้านก็จะเป็นแนวเขียวๆหน่อยเนาะ ชีวิตหลังปลดเกษียณครับ ก็จะมาปลูกบ้าน ก็มีบ้านอยู่แล้วนะครับหลังหนึ่ง นี่ก็จะทำให้เหมือนกับ เหมือนกับอ่าคนที่มาพักเนาะมามาเล่นมาเล่นด้วยอย่างนี้ให้ เป็นบ้านเป็นหลังเป็นหลังให้เลยล่ะ ก็จะทำไม่ไม่ใหญ่นะครับ พี่แกบอกพี่แกบอกว่าจะทำประมาณสี่คูณสี่ครับ มีห้องน้ำห้องน้ำในตัว ห้องน้ำใครห้องน้ำมันนะครับ เพื่อจะได้สะดวกสบาย เวลา คนมาพักเนาะ ก็ต้องจอดรอครับ บรรยากาศเนาะ รอบๆ ก็วิ่งก็วิ่งทอยกันนะครับทอยกัน เดี๋ยวผมพาไปดูสระนะ สระที่เสร็จเมื่อวานเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปดู เนี่ยครับก็เป็นสระที่ขุดเมื่อวานนี้ ดินจากตรงนี้ร้อยรถพอดีนะครับนี่ ร้อยรถพอดี ลึกประมาณสองเมตรสองเมตรนิดๆความลึก น้ำออกแล้วครับน้ำออกบ่อแล้ว ผมไม่คิดนะครับว่าจะขุดได้ลึกขนาดนี้ เพราะว่ามันตรงนี้มันเป็นภูเขาเนาะ มันเป็นภูเขามันขุด ไปแล้วจะโดนหิน เนี่ยครับ เหมือนกับเกษตรพอเพียงเนาะ ของเจ้าของบ้าน สวนอะไรล่ะ สวนเพียงดินว่างั้น น่าจะใช่นะ ถ้าจะผมจำไม่ผิด มันจะมีป้ายอยู่ ป้ายอยู่ข้างหน้า ตรงเสาธงมองไม่เห็นนะมั้ง มีธงเว็บๆเนี่ย สวนเพียงดินว่างั้น นะครับ ก็จะเป็นบ้านพี่จ่า ไปทำนอง สีเขียวครับ ทหารเนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ฝีมือโทนขี้กระเดือนครับนี่ ขุดสระ ขุดไม่ได้สวยเท่าไหร่ครับ แต่พอดูได้ครับ ส่วนรถแมคโครก็ รอน้ำมันครับ รอน้ำมัน ไม่รู้ว่าจะมาส่งตอนไหน เสร็จก็จะได้กลับ เดินทางกลับกัน ว่าแมคโครก็ต้องขุดตอก่อน ผมพาไปดู ข้างล่างก็แล้วกัน ส่วนมากก็จะเหลือแต่งานแมคโครนะครับ เนี่ย ตรงนี้ทำเมื่อเช้านี่ครับ ขุดไปยันนู่นอะ ตรงรถแมคโครน้ำมันหมดแหละ โครงการหลังเกษียณนะครับ อย่างนี้ คือพี่แกบอกว่าเกษียณมาก็จะอยู่อย่างนี้แหละ จะได้ ร่มเย็นหน่อย บรรยากาศตอนเช้าๆนี่หนาวนะครับ หนาว ลมพัด โอ้ลมแรงมาก เมื่อคืนก็เย็น นะครับ ก็เหลือแต่ตอ ฝั่งนั้น ต่อไปหารถไถนู่น ฝั่งนี้ก็มีไม่เยอะ ชีวิตหลังเกษียณเนาะ แต่พี่แกยังไม่เกษียณหรอก อีกไม่นาน โอเคครับ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ครับ สวัสดีครับ